Tatong Channel
ขึ้นกระถางเป็น
เก้าอี้ได้
อุ้ยแม่ขน
ด้วย
เป็นค่ะ
ปุยด้วย
อันนี้เอาให้เอาให้
หนูฝาแฝดขึ้นไว้พิงขึ้นลูกขึ้นหลายตัวอยู่ลูกแต่ตอนหลังไม่ได้เล่น
อืม
อุ้ย น่ารักจังเลยหนูน่ะนิน
แม่กระต่ายตัวนี้อ้วนจังมังเลย
อ่ะเอาให้ดิเอาให้
ไม่น้อยเรามีเวลาอยู่กับเขาประจำมาฝึกได้หมดเลยอะค่ะ
นินนินอยากเลี้ยงน่าเลี้ยงไอตัวดำนี่พี่เขาก็ขายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวละแปดร้อยเองค่ะ
แพนด้าด้วย
อืมน่ารักว่ะ
เห็นหน้าเมื่อกี้มันกระโดดข้ามขา
เนี่ยตัวนี้น่ารักเนี่ยแพนด้าเนี่ยแพนด้าเนี่ยอุ้ย
น้องอ้วนที่มันกระโดดข้ามขาหนู
อย่างนี้ต้องมีวัคซีนไหมฮะ
นะคะ น้องอ้วนที่มันกระโดดข้ามขาหนูอะ
เอ่ออันนี้ไม่ไม่ได้ฉีดแต่เราดูแลตามอาการค่ะคือถ้าสมมติว่า
มันเดินข้ามมันเดินข้ามขาหนูอะค่ะ
ดูเหมือนเขา
หนูแบบบอกเลยหนูไม่ผลักมันเลย
เป็นตุ่มเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะฉีด ข้างในเขาฉีดอะไรป้าไม่รู้อะ
นี่
อ๋อ แต่แต่แบบมีผสมน้ำให้ทานอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อุ๊ย
ไม่ข้างนอกไม่มีนะคะ แต่ข้างในก็ไม่มี
นี่เอาเนี่ย
อ๋อ
เอ๊ะ
ดูอยู่บนกระถางไม่ลงเลย
กินไหมกินไหม
แต่ป้าคิดว่าเขาอยู่ในสถานที่โล่งๆ
สองอัน
ดึงดุยดุงดุยดุงดุย
ที่ไม่แออัดจนเกินไปพวกโรคพวกนี้มันจะไม่เกิด
นินชอบอะไรอย่างเงี้ยดุงดุยดุงดุยดุงดุย
อ๋อแบบธรรมชาติฮะปล่อย
มีตัวนึงขึ้นมาด้วย
ไว้นี่ไงเป็นพิงตาเป็นพิง
ปล่อยให้ไม่เครียด
อุ๊ยมันมาขอหนูใหญ่เลย
พี่ปานินเอา เอาเลยพี่ปานินเร็วดูสวัสดีครับสวัสดีครับดิ
อืมแล้วเอามาดมมาดม
เราชอบตัวนี้พี่ต้อง
อันนี้ระบายสี
อืม
อุ๊ย
ค่ะ
ชอบตัวนี้มากเลยเนี่ย
เมื่อกี้หนูจับ
ขนเป็นกำมะหยี่เลยอะ
หญ้าเนเปีย
อ่ะ นี่นี่นี่จุยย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 ุย
เอ่อ
เอ้ย
เอ้ย
อันนี้เขาจะยิ้ม
ไม่เป็นไรให้เขาจับได้แล้วบอกอยากจะเลี้ยงนินสันนินสัน
ยิ้มกว่าหญ้าเนเปีย เนเปียเขาจะ
กลัว
และนินบอกนินอยากจะเลี้ยงเขาอ่ะ น่ารักมากเลยลูก ไหนดูสีดำดิ
น่ารักทุกตัวเลย
ยาก
ไหนดูดูสีดำด
มีตัวหนึ่งมาดมหนูด้วยนะคะ
ิ ไม่หิวเห
ตัวข้างๆหนูมันมา
ยังไม่พอ
รอ
ดมหนูด้วยนะ
ความต้องการ
อุ้ยสวัสดีครับพี่ปานิน
คะ
เริ่มเริ่มอยู่อีกสักระยะหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มขยายแล้วขยายมาตรงในบ้านเรา
พี่ปานินสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเป็นจิงโจ้ปะเนี่ย อ่ะพี่ปานินพี่ปานินให้กินอีก
ตั้งแล้ว
พี่ปานินให้กินอีก พี่ปานินให้กินอีกดู
ยังค่ะ
กินเออเออเออ
นินบอกอยากเลี้ยงแต่นินกลัวสั่นอ่ะ
ตอนนี้อนาคตก็ก็คุยคุยกันอยู่
มัน มันตะกุยนะคะ
อ่ะ อ่ะ
เพราะว่ากระต่ายเขาจะชอบมาก
เขาไม่กินก้านนะลูก อืมไอตัวอื่นมั้งเด็ก ไปไหนละอุ้ยตัว
เอ่อ
อุ้ย
ขาวตัวขาว
จริง ๆเขากินหลากหลายอะนะคะ
กินให้อีกไหมลูก
แต่ที่เนี่ยเราปลูกอันนี้ในฟาร์มเพราะว่าเรามั่นใจว่ามันปลอดสาร
เฮ้ย
เราไม่ได้ฉีดยา
มีตัวหนึ่งมาดมหนูด้วย
เขาอิ่มแน่เลยอันนี้
เฮ้ย
เอ่อบางคนจะถาม
ดมมัน
อ่ะอ่ะ
ว่ากระต่ายไม่กินแครอทเหรอ
มีตัวหนึ่งมา
อืม
เขาก็
ดมหนูด้วยอุ้ยตัวเล็กมาตัว
โอ้แปลกไม่กินแครอท
หลากหลายอะเนาะแต่เราไม่ได้ปลูก
นี้มาดม เฮ้ย
นี่ไงฟังพี่เขาพูดเดี๋ยวพี่ต้องไม่ถาม
เราจะให้แค่หญ้าหวานอิสราเอลแล้วตอนเย็น
อืม
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็กลับบ้าน
หนูกินหญ้าหวานเหรอเนี่ย
เอ้ามีตัวหนึงมาอยู่นี่ด้วยค่ะแม่
แปลกมากเลย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นึกว่าใบเตย
เอ้า
อ้าว
ตัวนั้นไปอยู่นั่นอ่ะ
เออเหมือนใบเตยเลยเนาะพี่
คือเราจะให้
เฮ้ย ตัวขนปุยแม่ขนปุย
ถ้าพี่ไม่ถามหนูก็ไม่รู้
กินพอดี
แม่ขนปุยแม่ขนปุยมี
แก่เกินไปเราก็ไม่ให้
คน
ด้วย
อ่อนเกินไปเราก็
ปุ้ยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
จะไม่ให้
อ่ะอ่ะ
อุ้ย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 
จริง ๆจริง
เอ
ๆเขาชอบ้มากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ย
เขาเกาะขาหนูด้วย
นี่คือย่าหวานสวัสดีครับพี่ต้องดูสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ถ้าเราให้แบบเนี้ยเขาจะกินไม่หยุดกินกินแบบ เมามันแล้วเราจะต้องไปหา
โอ้โห อ่ะผมด้วย ผมด้วยน้องปานินให้บ้างดิลูกอ่ะ
ตัวอื่น แก้เขาอีก
อืม
กิน
อ๋อนี่
อ่ะให้น้องด้วย
เยอะเกินไปก็ท้องอืด
อันนี้ก็แสดงว่ามัน
นี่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 น้องตัวขาวตัวขาว
ขาวขาว
มันปักเหมือนใบต้นเตยเลยปะเนี่ย
ไปหาพี่ปานินพี่ปานิน
อ่ะค่ะ
ใช่ปะ
เหมือนเลยเหมือนเลย แต่แบบเนี้ยเขาจะไม่ได้
มาลูกมา
อ๋อ
มันต้องมี
อ่ะ
คน
มีแบบ
ดูเสียงเขาดู
โคน
พี่ปานินให้อีก
เสียง
ใช่ใช่
พี่ปานินให้
ต้อง
เพราะว่า
อีก
มีรากเหรอ
อันนั้นมันเสียงป้าป๊าลูก
เขาจะตัดมาไม่มีติดมาเลย เขาจะตัดเป็นแบบนี้มา
อ๋อ
อุ้ยนอน
หมด
ถ้า
ขี้เทาอยู่น่ะ
สิทธิ์เอาไป
ถ้าตัดลึกอีกนิดนึง
นินแม่ชอบตัวเนี้ย
ก็ได้
อ๋อ
อุ้ย
แต่เขาจะจะไม่ได้ตัดลึกมา
สีดำอุ้ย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 มีตัวมึงดมดูตัวหนูด้วย
อ่ะลูกอ่ะ
เยอะเลย
เออเยอะเลยเยอะเลย
ตัวมาดมหนูเลย อุ้ย
อุ้ยกินน้ำดูไปไปดูกินน้ำนุ่นเออนินน่าเลี้ยงนินอยากเลี้ยงเหรอ
ใช่
คือถ้าเลี้ยงน้อยๆเราสามารถที่จะ
คุมได้ไหมพี่ ไม่อยากกลัวมันมีเยอะ
ได้ คือ
ลูกสาวอยากเลี้ยงมาโอ้ยดูดิกินในนี้เลย
ถ้าเราเลี้ยงเขาน้อยตัวเราสามารถที่จะฝึกให้เขาขี้เยี่ยวเป็นที่ได้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อื
อืม
ตอนแรก ๆเรามาแค่เก้าตัวสิบตัว
ม
เราจะฝึกให้เขาขี้เยี่ยวในนี้
พันธุ์อะไรอะคะเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นฮอลแลนด์หรอก
ทำได้เลย
อ๋อ น่ารักอะ
แล้วจะมีพันธุ์ผสมขนเตียนๆเนี่ยเหมือนกำมะหยี่เนี่ยมาสองตัวใช่ อันนี้ยังขยายพันธุ์เองไม่ได้
เอ้า อุ้ย ตกใจหมด
ดูดูนี่นี่นี่ดูเขามาเอาในนี่เดี๋ยวแม่ฉีดให้มันมันไม่กินก้าน
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
เอานี่เอา
ตัวที่มันโดนขี่เนี่ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยน้องเห็นไหมเดี๋ยวมันกลัวคนเหรอฮะแม่ใช่ตัวสีดำนี้ไหมคะที่แม่ชอบเนี่ย
หืม
นี่
ไหนตัวไหน
เนี่ยหนูให้มันด้วยเฮ้ยขนปุย
ให้อุ้มไหมเนี่ยไหนดูดิไม่ให้อุ้ม
มันอยู่ไหนอะคะมันมีสองตัว
เนียน เนียนอยากพาแต่เช่มาค่ะ ตอนนี้
เดี๋ยว
อืมสองที่
อ่าเดินตรงเลยค่ะ เดินตรง
ตรง
ตอนนี้เราจะเดินไปทำอะไรครับผม
ไปดูนกค่ะ
ดูนก
ตรงไหน
อือหือ
อ้าว นี่งาช้างแคะเหมือนของแม่เลยปะเนียน ช้างแคะค่ะ
อันนี้งาช้าง
เออ งาช้าง งาช้างแคะสองต้นร้อย
งาช้างแคะ
อืมคะเดินไปทางไหนคะ
เดินทางนี้แหละค่ะถามไม่ต่ออันนี้
อันนี้สี่ต้นร้อย สองต้นร้อย
อ่า อุ้ย
อุ้ยพอๆกับเราเลยนะซานาดูเนี่ย
เออ ต้นใหญ่เท่าของเราเลย
เดินไปดูไก่ก่อนนะคะ
สามพันห้า
ค่ะไก่อยู่ข้างใน
ดูดูดูสวยมากเลยทางเข้า
สามพันห้าซานาดู
แม่คะเดินไปดูไก่ไหมคะแม่เดินไปดูไก่ไหมคะแม่คะเดินไปดูไก่ไหมคะ
ต้นไม้ไม้เยอะ
ตัวเองนี่ไง water crab
แม่แม่แม่คะแม่
จ๋าเดี๋ยวให้ป๊าป๊าพาเดินไป
อ้าว คนละครึ่งด้วยเลย
เออ เอาต้นอะไรไปไหมล่ะ
อ้าว คนละครึ่งด้วย โอ้โห เข้าทางนะครับ
นู่นไปดูต้นนี้ก่อนนี่เดี๋ยวมาดูก่อนเผื่อไม่มีอะไรสนใจ อุ้ยนี่ไง เอาไปเปลี่ยนที่บ้านน่ะ ที่บ้านกัน ที่บ้านใบไม่ใหญ่แบบนี้แล้ว
อืมอันนี้สวยอะ
อืม อันนี้ต้นเท่าไหร่
อุ๊ยอะไรอะ
ต้นอะไรอ่ะ
สวยมาก
เดี๋ยวพาเขาไปดูไก่ลูกแม่ขอดูต้นไม้ก่อน
อ้าว
มันคือขนมรวยล้นฟ้า
นี่ครับ
ออมชมพู
อันนี้
เนี่ยต้องมีอะไร เนี่ยเหมือนที่บ้านของเราเนี่ย
เรามาที่ที่ไหนนะที่เนี่ยนีโอฟาร์มใช่ไหม
มีโอฟาร์มมีทั้งสัตว์
ราชบุรีเหรอ
บ้าอะไรนะตำบลโพหักกดมาเลยจุด GPS นีโอฟาร์ม
ทางมาจะเหมือนไม่ไม่มีสวนอยู่ จะมาแบบกันดารนิดนึงนะ แต่มาถึงก็
เฮ้ย
มาซื้อต้นไม้
ร้อยสี่สิบเก้าคืออะไรอ่ะ
น้องตรงนั้น
ต้นบักเดือบอ
แม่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 คะแม่
ฮะอุ้ยนี่เหมือนของเราเลย
นกนั่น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  นั่น
อะไร
นกอะ
นก อ๋อ
อ้า
ยังอินเดียหนึ่งแถมหนึ่งด้วย มานี่มา นี่เศรษฐีวิลสันป่ะพี่หลัง
ปาเราไปดูนกต่อ
มีต้นอะไรสนใจไหมล่ะ เราก็มีที่บ้านอะ
ยังหรอกเรายังช่วงนี้เรายังแค่มาดูก่อนมาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะใกล้ๆบ้าน
ใช่อย่าพาปานินมาดูกระต่ายด้วยเนี่ย
ใช่แต่ครั้งหน้าเรา
ไปดูไก่ไหมคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดินมาเลย นี่ยุ่งกว่าบ้านเราอีกนะคะ ไก่เนี่ยน้องปานินอุ้ยไก่พันธุ์อะไรเนี่ยนิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินมาสิ
นี่มัน เฮ้ยนี่มันไก่อะไรเนี่ย
นี่ นี่มันพ่อซิลกี้
นี่มันไม่ใช่ซิลกี้แล้วเนี่ย ไก่ยักษ์
นี่อยากนั่งเก้าอี้ให้ป๊าป๊าถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายวิดีโอก็ได้ตัวเอง
ไก่ตัวใหญ่ยังไง
เฮ้ย
ฝูงไก่นะครับ
มาบะบะบะมันอยู่กับขาปะจ๊ะ
นิ้นชิงช้านั่งสบายมาก
ฝูงไก่ตัวใหญ่
ป๊าป๊า
ไหมคะ
อ๋ออยากลูกอยากไปดูหงส์ห่าน
อ๋อตรงนี้ก็มี
ห่านไม่ใช่หงส์ปานินบอกหงส์
เฮ้ยแม่แม่ปูน้ำ
แม่แม่ไปดูหงส์
ดูห่าน
อ่า
อ่านอะไรเนี่ยมากินน้ำดิน
ไปดูพี่ควายดีกว่า ไปเอาอาหารพี่ควาย
กินน้ำดินเฮ้ยยายจิมขายด้วย
พอเลยกับไอติมน่ะช็อกโกจุ๊บกินได้
อ้าหนูขอกินนะ
นี่นะอาหารไก่แม่ไก่เดินตามแล้วน่ะ
เจนตัวพ่อจู
เรากินช็อกโกจุ๊บจะกินก่อนให้ไก่เหรอ
อืม
นู่นไก่เดินตามมาเต็มเลยนู่น
อ่ะไก่กินอะไรตัวเอง
กินอาหารที่อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
นี่ดูไก่เดินตามเต็มเลย
เท่าไหร่คะต้องต้องหยอดยังไง
ใช้เหรียญสิบสองเหรียญ
เหรียญสิบสองเหรียญ อุ้ยพี่มีเหรียญเดียว
นะคะเนี่ยเอา
อุ้ยเอ้ย
มีแลกไหมครับ
ทำของพี่เขาหล่นน่ะ
หนูจะขอ
มีแลกไหมตัวเอง
มีแรก
แรก
อ่ะอ่ะอันนี้อันเท่าไหร่
อันละสิบบาท
โอเค แล้วก็พี่แลกเหรียญหนึ่งเอ้ยทอนพี่มาเหรียญหนึ่ง
อันนี้ใช้เหรียญสิบสองเหรียญนะคะ
ฮะ ไม่พี่มีพี่อยู่เหรียญหนึ่งอันนี้ตัวเองคิดสิบบาทใช่ปะล่ะ
ถ้าแลกแบงค์ยี่เหรียญสิบสองเหรียญ
ไม่ได้แล้วก็ให้น้องทอนเราแค่นั้นแหละเนี่ยถูกแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้ไก่ โอ้โห มารอเต็มเลยนะฮะ
อันนี้มาหยอดแล้วนี่นี่เขามีวิธีนินมาแล้ว ต้องใช้เหรียญสิบสองเหรียญนินรอนะ
หยอดตู้หยอดตู้
ห้า
เอาเอาเหรียญเข้าตรงไหนมานี่เหรอ
เออหนึ่งก่อนแล้วก็อีกอันหนึ่ง
เฮ้ยมดเต็มเลย
เฮ้ยหยิบดิเอาทำไมมันไม่ลง
บิดสิบิดเออมาแล้ว
อันเดียวพอไหมเนี่ยเนียน
ลองก่อนเอามา
อ่ะมาลงมากุ๊ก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 มา
เอ้า
เหมือนไก่ที่บ้านเราไหมไอ้
เออ
มาลงมาโปรยข้าง
ไป
อันนี้ตัวใหญ่มากเลย
ล่างนี้ มาลงมา
อันนี้ไก่ดำหรือเปล่า
กุ๊ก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 มา
ใช่ไหมไก่ดำปะ เฮ้ยอือหืออื้อหือ
อุ้ยมีกระดิ่งด้วยนินต้องอีกเหรียญแล้วแหละนินต้องอีกอันป่ะเนี่ยนิน
รู้เลย
เยอะเลยไก่
อุ้ยจิกกันพี่ต้องดูดิจิกหัวกัน
เอาแล้ว
เอาเอาดึงหัวกันแล้ว
ไก่ไปเท่าไหร่ห่านมาด้วย
นินตามมาให้มันอีกเหรียญดีกว่า
เฮ้ย
เลี้ยงเรื่องอีกสองเหรียญ
เอ้ย
นินมาเอาใครนินมาเอากับแม่นี่
ทำเองนะคะหนูทำเอง
เอานินอยากทำเองอะอันนินเท เทในดินทำเหมือนให้กะเทลงไปในดินอะปุ๊บปุ๊บลงมา มาเร็วมาเร็ว
ลงไปในดินเหรอแค่อย่างเงี้ย
เออ นี่คนนู่นไปกัดกันแล้วทางนู้นอะ
เมื่อกี้มันหนูเลยเห็นฟาง
มาลูกมามาลูกมา
โอ้ย
สวยเนาะไก่อะไรอะ
ตัวใหญ่มาก
ไหนขอจับหน่อยอืมขอจับหน่อยดิเอ้ย กระโดด เอ้ย จับได้แล้วเนี่ย
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมัน
โอ้ยอันนี้ไก่สายล่อปะเนี่ย
อืม
สายล่อสายชนปะเนี่ยลูกฮะ
อืม
หึขาวโบ๊ะเลย
หนักหงอนนะเนี่ย ดูหนักหงอนมากเลย หงอนใหญ่ หนักหงอน
ไปดูควายไปเลยมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดักเฮ้ย อะไร มาทำไมเนี่ย เฮ้ยคุยกันอืมอืมอืมเข้าใจไหมเนี่ย
ให้เรียกควายดอนนะเนี่ย
ควายดอน
เอาอีกนิด
ภาษาอะไรภาคไหนเนี่ยควายดอน
ภาคอีสานควายดอน
ควายดอนควายเหรอควายหรือควาย
ควายดอน
ให้เดิน
โอ้ยควายดอนไหนปะนี่ลองพูดดิควายดอน
ให้เดิน
เผือกนะเนี่ย
นี่มาควายดอน บ้านบ้านแม่เรียกควายดอน
เผือก
อุ้ยขี้ใหญ่เลย
วันนี้ยังเด็กอยู่มากเลยเนี่ย
อืมอ๋อให้ได้เหรอตัวเอง
เผือกเลย
มันมีฟาร์มที่แกอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อเอาใจไหนดูดิ
แต่เน้นมาหยิบฟางค่ะมาหยิบ
นินมาหยิบปะอันนินหยิบกับแม่ให้เขา
อ่า
สวยจังเลยอะลูก
โอ้ย สวยมาก
สวยจังเลยอะโอ้ดูดูลิ้นดูลิ้นดูลิ้นตวัด
เข้าทางไหนเฮ้ย แวะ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 อืม
นินลองพูดดิกล้วยดอนกินหญ้า
พี่เดินกินหญ้า
อืม
พี่เดินกินหญ้า
อะลูกอะกล้วยดอนกินหญ้าได้เนี่ย
เอ้
โอ้
ยเขาจมูกแม่
ย จมูกน่าหยิกจังเลยเนี่ย
อืม ตัวสวยมากเลย
เฮ้ย
อะลูกอะ
จมูกแจ๊ค
มีอีกตัวนะ มีตรงนี้อีกตัว
อุ้ย
แล้วจะ
เจ๋งอะ
นี่ครับ
หนูอะคะ
แล้วก็จุ๊บใส่กระเป๋าแล้วอยากไปพี่
นีโอฟาร์มครับ
ให้ตัวนี้ด้วย อุ้ยตัวนี้
ราชบุรี
ตัวนี้ ตัวนี้เข่าเขาตรงอะ
ไม่มีรูนกเหรอคะ
เดี๋ยวพาไปก็ไปดูดูเรื่อยๆ นู่นดูที่นั่งเผื่อมาครั้งหน้าพี่ต้อง ซื้ออาหารแล้วไปนั่งกินตรงนั้นได้
อ๋อทั่วนะ
เขาจะมีอาหาร
อุ้ย ขี้เป็นกองเลยขี้เยอะมากนี่เหม็น
อะลูกอะ เออ
ทะเลเขาเรียกว่าอะไร แม่น้ำหรือทะเลสาบเนี่ย <laughs> ทำไมมันใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ ดูร่มรื่นมากอะไม่ค่อยแบบหลักกฎเกณฑ์เยอะสบายสบายอะ
อืม คนไม่ค่อยเยอะนะครับ วันนี้วัน วันนี้วันเสาร์ด้วยนะเนี่ย
แกน่าจะทำฟาร์มอยู่แล้ว เจ้าของอะเขาขายต้นไม้ขายแล้วโอ้ย
อืม อยากออกเหรอ อยากออกกล้องเหรอครับ
ดูฟัน
อื้อฮือ ตาใสมาก
เออดูดูดู
สุขภาพดีครับ จมูก
จมูกแบบโอ้โห
จมูกดี
ดูดิ
จมูกเขาหยิกนะอืมมาดูมองดูมอง เอาอีก
อืม
เอาอีก เอาอีก
ออกกล้องนะ ออกกล้องนะเนี่ย ออกกล้องนะเนี่ย
เอาอีกเหรอลูก เอาอีกเหรอ จะกินอีกเหรออะ กินอีก กินอีกไหมอิ่มแล้วอะดิ
อิ่มแล้ว
มีแต่คนให้ใช่ไหมลูก โอ้กินกินให้เอาใจอยู่
ไม่ ติดคอไงแห้งไปหน่อย มีแบบเปียกๆไหม
อยากกินหญ้าอ่อน
เออ อยากกินสดๆอะ
อ่าเออว่าไว้มาติดอย่างหนูว่าไง
อะไรคะ
เออหมวกปิดตาเด็ก
ติดตาเหรอโอ้ยเหงื่อเต็มเลยเด็ก เด็กเหงื่อเยอะเลยอะ
ต้องใส่รองเท้าไปลูกไปไปนะอืม
ไปเดี๋ยวเราไป เดินไปต่อเนาะ ไป
ไป อันนี้ไม่เสียตังค์นะคะ
ไม่ดีตัว
ดูเนี่ยเขาให้หยิบฟรีเลยอาหารปลาคาร์ฟด้วยนะ
เดิน นี่นะครับ เราเดินมานะครับ เดินมาจะมีที่พักครับ ริมเป็นน้ำตกครับ อ่า
คุณบอกว่าให้ป๊าป๊าค่ะ
น้ำตกไหนบอกมือหน่อยโอ้
ปลาเต็มเลย
ปลาเยอะนะครับ
ลำธารใสมาก
เราเดินลุยน้ำนะครับ
นี่ตัวเอง ปล่อยนกจากตรงนู้นครับจากสะพานนู้น แล้วนกบินมานี่ก็คืออยู่คนละฝั่ง แต่ต้องมาสี่โมงสี่สิบห้าครั้งหน้าต้องบอกปอเช่ห้ามพลาด
อืม อ่าเรียกเรียกเรียกไก่เรียกไก่แล้ว
ไปแล้วเสียงเรียกไก่ไปแล้วนุ่นอุ้ยวิ่งกันแบบ อันนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร โซนนั่งกินอ่ะ เฮ้ย เสียงรถใครอ่ะ คุณเคนเปล่า
แล้วทำไมไฟฟ้ารู้สึก
อ๋อ นี่ไงมีอะไรขายให้ยาไทยไหมยาไทยหิว เดี๋ยวให้ดูก่อนมีเหรอ มีสายไหมปะเนี่ยกินสายไหมมีด้วยเหรอเฮ้ยสายไหมจ้าเอาสีอะไรบอกพี่เขาดิลูก เลือกสีม่วงนะ มีสายไหมด้วย เดี๋ยวสั่งนี่ให้ย่าไทยก่อน อันนี้เจ็ดเก้าเหรอ
เอาสีอะไรครับ บอกพี่เขาเร็ว
ม่วงค่ะ
สีม่วงค่ะ
ม่วงจะสีอ่อนนิดนึงนะคะ
ด้านนู้นค่ะ
โอเค
ม่วงจะอ่อนนิดนึงนะ
มาดูการทำสายไหมกันเร็ว
พี่ฟ้าฟ้าเดี๋ยวแม่สั่ง นี่ดูพี่เขาทำนี่เหรอ
สายไหม
ชมพูยังอยู่อะสีชมพูยังอยู่ทำไมสีตะกร้าชมพู
ตอนนี้ดูสายไหม อันใหญ่เลยโอ้เต้โหละลาย อื้อหือราคาเท่าไหร่ครับ
อันละสามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าครับโอ้ใหญ่มาก ฮะ อืมอืมอืมอื้อหือ
เจ๋งเลยอันนี้รู้ดิวิธีทำได้เจ๋งนะเนี่ย
อันนี้บอกกินแต่อยู่ในกระปุก
ได้แล้วค่ะ
อ่ามาเอากับพี่เขาเร็วเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์มาหยิบอะมาถือเอา
ครับ มาหยิบเร็ว
ถือเอาเลย
ขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะ
อือหือไหน ให้ป๊าป๊าดูหน่อยอุ้ยไปอวดปอร์เช่เลย ใหญ่มาก
อวดพอเช่ ใหญ่แล้วหัวปลานินเลย
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหัวปลานินอีกอะนินโชว์ป๊าป๊าดินี่กล้องอยู่นี่นี่
โอ้ จบแล้วครับ เจอกันใหม่ครับผม ฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ